คนเราถ้าทำอะไรผิดพลาด บางครั้งมันอาจทำให้เราดำดิ่งอยู่ในห้วงแห่งความรู้สึกที่เจ็บปวด แต่แน่นอนการฝ่าฟันและผ่านเรื่องนั้นไปได้ย่อมทำให้คนเราแข็งแกร่งขึ้นเสมอ เหมือนกับ Caedrel สตรีมเมอร์ชื่อดังจากเกม League of Legends ที่เราเจอกับความผิดพลาดที่น่าเจ็บใจ จนสามารถก้าวข้ามมันมาได้ และกลายเป็นสตรีมเมอร์ที่มียอดผู้ชมใน Twitch สูงกว่า channel หลักของ League of Legends ในช่วงแข่งขัน World เสียอีก และในวันนี้เราจะมาดูกันว่า เรื่องราวของเขาจะมีที่มาที่ไปอย่างไรกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย มาร์คโรเบิร์ต เลมอน เป็นชายหนุ่มจากเกาะอังกฤษที่เกิดในปี 1996 แต่ว่าชีวิตในวัยเด็กของเขาก็ไม่ได้เติบโตมาในแดนของผู้ดีแต่อย่างใด เพราะพ่อแม่ของเขาก็ได้มีการย้ายถิ่นฐานไปอาศัยอยู่ในประเทศสเปนตั้งแต่ที่มาร์คยังเด็ก การย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แต่มีพ่อแม่เป็นชาวอังกฤษนั้น มันก็ทำให้มาร์คซึมซับวัฒนธรรมทางด้านของภาษาเข้ามา จนทำให้เขาสามารถสื่อสารได้ ทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาสเปน อีกทั้งในช่วงที่กำลังเติบโตมา เขาก็เป็นคนที่ชื่นชอบการก่อบ่อดูพี่ชายตัวเองเล่นเกมสุดรัก อย่างเกม World of Warcraft อีกด้วย แต่ในทางกลับกันเวลาที่เจ้าตัวมีโอกาสได้จับจอย หรือว่าจับเมาส์คีย์บอร์ดแล้ว มาร์กก็จะกลับมาเล่นเกมอย่าง Run Escape และก็ Halo 3 ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเพื่อนรอบกายของเขากำลังให้ความนิยมเกมนี้ และนั่นก็เลยทำให้สังคมหล่อหลอมให้มาร์คได้มาเล่นเกมเหล่านี้แทน ถึงกระนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาได้จากการก่อบอร์ดดูพี่ชายเล่น World of Warcraft เลย ก็คือการได้เห็นพี่ชายมีการวางแผนการเล่น ว่าเขานั้นจะบุกจู่โจมอย่างไร และถ้าแผนไม่สำเร็จเขาจะต้องรับมือกับการโดนโต้กลับแบบไหน และแผนการเล่นแบบใดที่มันจะทำให้เขามีโอกาสได้รับชัยชนะมากที่สุดสำหรับชีวิตในครอบครัวก็ต้องบอกเลยว่ามาร์คค่อนข้างจะโดนพ่อแม่กดดัน ในฐานะที่เป็นลูกชายคนเล็กของบ้านมันเลยทำให้เขาได้รับความใส่ใจมากเป็นพิเศษ และในวันหยุดสุดสัปดาห์แม้ว่าพี่ชายของเขาจะได้เล่นเกมจนดึกจนดื่น แต่ว่ามาร์คก็มักจะโดนแม่และให้ไปนอนก่อนเสมอ แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น เขาก็มักจะแอบแม่และย่องเข้ามาดูพี่ชายเล่นเกมอยู่เป็นประจำ แถมเวลาเขาเห็นพี่ชายมีไอเทมเทพๆในเกม World of Warcraft เขาก็จะเป็นคนที่ชื่นชมพี่ชายของตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะว่าเวลาที่ตัวเองมีสำหรับการเล่นเกมนั้นมันน้อยกว่าพี่ชาย การชื่นชมพี่ชายจึงเป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญกับมัน ทว่าพี่ชายของเขาก็มักจะใช้มาร์คไปฝากทรัพยากรในเกมให้กับเขาอยู่เป็นประจำ ซึ่งมาร์คก็ยอมทำด้วยความเต็มใจ และแม้ว่ามาร์คจะเป็นกีกี้กับพี่ชาย แต่ว่ามาร์คก็ได้ใช้เวลาบางส่วนมาใช้ในการเล่นเกม World of Warcraft ด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่ตัวเองได้มีการเปลี่ยนใจภายหลัง และมันก็ทำให้เขากลายเป็นมือโปรของเกมนี้ และได้ลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์เล็กๆอีกด้วย และก็มีช่วงหนึ่งที่มาร์คเกือบจะได้เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตของเกม Halo 3 ด้วย แต่ว่าเพื่อนของเขาต่างก็ปล่อยจอยกันไปหมดเสียก่อน จนมาร์คก็ได้แต่เคว้งเพราะเพื่อนๆในทีมต่างก็ย้ายไปเล่นเกมบนคอมกันหมดแล้ว ซึ่งเหล่าเพื่อนๆก็ได้บอกกับมาร์คว่ามันมีเกมหนึ่งในคอมที่สนุกแถมเล่นด้วยกันได้ ซึ่งเกมนั้นก็ไม่ใช่เกมไหนนอกจาก League of Legends เมื่อถูกเพื่อนชักชวนเช่นนี้มาร์กก็เลยลองปล่อยจอย Xbox และจับเมาส์คีย์บอร์ดเข้าเกม League of Legends เป็นครั้งแรก และเขาก็รู้สึกได้เลยว่าเกมนี้เนี่ยมันสนุกอย่างมาก สิ่งที่เขาซึมซับจากการนั่งดูพี่ชายวางแผนเล่นเกม ในตอนนี้เขาก็ได้นำมันมาใช้กับเกมนี้ด้วยเช่นเดียวกัน จนตัวเองกลายเป็น Riven One Trick ช่วงหนึ่ง และในช่วงที่เขามาเล่นเกม League of Legends มันก็ทำให้มาร์คได้นำชื่อของ Caedrel มาใช้ ซึ่งที่มาของชื่อนี้เลยก็คือเพื่อนคนหนึ่งของเขาในตอนที่ยังเป็นโปรเกม World of Warcraft ได้มีการใช้ชื่อว่า Caedrel และเล่นอาชีพอย่าง Death Knight และพอมาร์คย้ายมาเล่นเกม League of Legends เขาก็เลยขโมยชื่อเพื่อนมาใช้ พร้อมกับมีการพูดคุยกับเพื่อนด้วยว่า ตอนนี้เขาเอาชื่อมาใช้แล้วนะ หวังว่าคงไม่เคืองใจกันหรอกใช่ไหม ซึ่งเพื่อนก็ไม่ได้ติดใจแต่อย่างใดและก็ให้มาร์คนำชื่ออย่าง Caedrel ไปใช้ได้อย่างอิสระ ซึ่งต่อจากนี้เราจะเรียกมาร์คว่า Caedrel แล้วนะครับ หลังจากนั้น Caedrel เนี่ยก็เลยจะไต่ rank ในเกม League of Legends ดู เพราะว่าเขานั้นก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยก็มีฝีมืออย่างมาก แถมด้วยการเป็นผู้เล่นที่วิเคราะห์เกมอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้เขาสามารถอ่านเกมและรู้ว่าศัตรูกำลังคิดอะไรอยู่ และสามารถขัดขวางความคิดของฝั่งตรงข้ามได้อยู่หมัด ซึ่ง Caedrel ก็สามารถขึ้นไปอยู่ rank สูงสุดของเกม League of Legends ได้ในช่วงปลายซีซั่นที่ 5 และเหตุนี้เองมันเลยทำให้เขาอยากจะหาความท้าทายที่เข้มข้นมากกว่าเดิม ด้วยการก้าวเท้าเข้าสู่วงการ e-sport ของเกมนี้ อย่างไรก็ตามการจะเป็นนักกีฬา e-sport มันก็ต้องมีการฝึกซ้อมที่สม่ำเสมอ และเข้มข้นเพื่อพัฒนาฝีมือของการเล่นอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับ Caedrel ในช่วงเวลานั้น เขากำลังทำงานอยู่ในสกอตแลนด์ และพอต้องซ้อมบ่อยๆ มันก็ทำให้เขาไม่สามารถบริหารเวลาในแต่ละวันได้ จนบางครั้งก็ต้องลางานและก็อ้างว่าตัวเองป่วย และทำให้ท้ายที่สุดนายจ้างก็ไล่เขาออกจากการทำงาน แถม Caedrel ก็ไม่มีเงินติดตัวมากพอที่จะเดินทางกลับบ้าน นี่จึงทำให้แม่ของเขาต้องขับรถจากอังกฤษขึ้นไปยังสกอตแลนด์เพื่อรับตัวเขากลับ ซึ่งแม้ว่าระหว่างทางแม่ได้สั่งสอนให้ Caedrel เข้าใจว่าชีวิตมันมีความเสี่ยงแค่ไหน เวลาเลือกทางเดินก็ต้องเลือกเส้นทางที่มันสร้างอนาคตได้ ซึ่ง Caedrel ก็รับฟังและก็จดจำมันจนขึ้นใจ ก่อนที่ในเวลาต่อมาไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ได้รับข่าวดี หลังจากที่มีทีม e-sport ทีมหนึ่งสนใจจะดึงตัวเขาเข้าสังกัด พร้อมกับให้เงินเดือนราวๆ30,000 บาทด้วยกัน นี่จึงทำให้ Caedrel ตัดสินใจรับข้อเสนอ และเข้าสู่วงการ e-sport อย่างเต็มตัว และมันก็ไม่ใช่แค่ทีมที่ตั้งขึ้นมาเล่นๆ แบบที่เขาเคยทำกับเพื่อน ทีมนี้มีเงินเดือน มีสวัสดิการ มีตารางซ้อมอย่างชัดเจน และก็ยังมีเส้นทางการแข่งขันที่ปูรอทางให้ Caedrel เข้าไปเผชิญกับมัน สาเหตุที่ Caedrel ตัดสินใจรับข้อเสนอจากทีมดังกล่าว ก็เป็นผลมาจากเรื่องของสวัสดิการและเงินเดือน เพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว สมัยที่ e-sport ของเกม League of Legends กำลังตั้งไข่ได้ที่ ทีมย่อยทั้งหลายก็มักจะไม่มีการให้เงินเดือนกับนักกีฬาในสังกัด แต่ว่านักกีฬาจะได้พวก gaming gear หรือว่าเงินรางวัลจากการแข่งขันเป็นการตอบแทน อย่างไรก็ดีในช่วงเวลานั้น Caedrel ก็แข่งขันอยู่หลายทัวร์ด้วยกัน และก็ย้ายไปมาหลายทีม และในเวลาเดียวกันเขาก็คอยจับตาดูการแข่งขัน EU LCS อยู่เสมอ เพราะมันเป็นเหมือนกับความหวังของนักแข่งหลายๆคนในตอนนั้น ที่จะได้ขึ้นไปอยู่เวทีดังกล่าวสักครั้ง แต่สำหรับ Caedrel เองเขาก็ไม่ใช่ผู้เล่นไก่กาแต่อย่างใดเขาได้มีโอกาสได้ลงแข่งขันให้กับหลายทีมในลีกรองของ EU อย่าง Challenger Series พร้อมกับโชว์ฟอร์มการเล่นตำแหน่ง mid lane ของตัวเองอันโดดเด่นอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งกาลเวลาเดินทางมาถึงในปี 2017 ตัวของ Caedrel ก็ได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในทีมใหญ่อีกครั้ง อย่างชานเก้04 พร้อมกับเข้าแข่งขันใน EUCS Summer 2017 ซึ่งเป็นลีกที่ช่วยทีมผู้ชนะมีโอกาสเลื่อนขั้นไป EU LCS ในปี 2018 ได้ และแม้ว่าจะเป็นลีกรอง แต่คู่แข่งนั้นก็ใช่ว่าจะไกลกา แต่ละคนที่ผ่านมาถึงจุดนี้ได้ก็ล้วนแต่มีชื่อชั้นในภูมิภาค EU กันทั้งนั้น อย่างไรก็ดีทีมชานเก้ก็สามารถทำแต้มสะสมได้อย่างยอดเยี่ยม ชนิดที่ว่าไม่เสียแต้มแพ้ให้กับทีมไหนเลย ด้วยผลงานที่โดดเด่นแบบนี้ มันก็เลยทำให้ทีมได้เข้าไปลุ้นต่อในการแข่งขันโปรโมชั่น อันเป็นด่านสุดท้ายที่ตัดสินว่าทีมใดกันจะได้เข้าไปสู่เวที EU LCS 2018 ซึ่งชานเก้และ Caedrel ก็สามารถฝ่าฟันทุกทีมที่พวกเขาเจอมาได้อย่างเหน็ดเหนื่อย แต่ละทีมที่พวกเขาต้องเล่นก็จบลงที่ 5 เกมเสมอ ก่อนที่ชานเก้จะโดนเขี่ยให้ลงสายล่าง โดยแพ้ให้กับทีมอย่างใจแอนทีมที่จับมือคู่กันมานานจากการแข่งขัน EUCS นั่นเอง เมื่อตั๋วใบแรกมาเสียให้กับใจแอนไปแล้ว นั่นก็หมายความว่าทีมจะเหลือโอกาสสุดท้าย โดยต้องดวลกับทีมอย่างนิฟและสุดท้ายก็เป็นอันว่าทีมชานเก้สามารถชนะไปได้อย่างเหนือความคาดหมายโดยสกอร์ 3-0 และทำให้พวกเขาสามารถเลื่อนขั้นขึ้นสู่เวที EU LCS 2018 ได้ในที่สุด แต่สำหรับ Caedrel นั่นมันเหมือนจะพิเศษกว่าใครตรงที่ว่าหลังจากจบการแข่งขันแล้วด้วยฟอร์มมันโดดเด่นและร้อนแรง มันก็ทำให้เขาได้รับข้อเสนอจากทีมที่อยู่ใน EU LCS อย่าง H2K ให้มาร่วมทีมด้วยกัน ซึ่งมันก็เป็นโอกาสทองที่ไม่คว้าก็คงไม่ได้ และ Caedrel ก็ตัดสินใจเลือกที่จะโบกมือลาชานเก้และย้ายไปซบกับทีม H2K ในทันที การมาเหยียบยังเวที EU LCS มันก็ทำให้ Caedrel รู้สึกเหมือนว่าตัวเองมาไกลกว่าที่เคยคาดฝันเอาไว้ และเวทีแห่งนี้เนี่ยแหละ จะเป็นสถานที่ที่ทำให้เขาสามารถโชว์ฟอร์มเทพให้กับผู้คนทั่วยุโรปได้รับชม แต่ทว่าแค่วันแรกของการแข่งขัน Caedrel ก็ดันสร้างช็อตที่ทุกคนจะไม่มีวันลืมได้ Caedrel แฟลชออกมาและใช้ skill ultimate ตัวละครอย่างมาซาฮาเพื่อจับเอสเรียลฝั่งตรงข้ามที่หลุดตำแหน่งทว่าเจ้าตัวดันกดพลาดตรงที่กดคลิกขวาเดิน จนมัน cancel skill ultimate ที่เขากำลังร่ายอยู่ในตอนนั้น เล่นเอาผู้คนช็อกกันทั้งสนาม นักพากย์ก็ยังงงว่าพี่แกกด cancel ทำไม แม้ว่าในวันแรกจะเปิดตัวได้ไม่ดีนัก แต่ในวันต่อๆมา Caedrel ก็เริ่มจะปรับปรุงข้อผิดพลาดของตัวเอง และโฟกัสกับเกมมากขึ้น เขาถึงขั้นช่วยทีมตบ Fnatic ในตอนนั้น และคว้าชัยชนะมาได้อีกด้วย แต่ทว่าหลังจากจบการแข่งขันกับ Fnatic ฟอร์มของ Caedrel ก็ drop ลงจากเดิมอย่างมาก จนแม้แต่ทีมเองก็ยังส่งสำรองให้เข้ามาแทนที่เลยด้วยซ้ำซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเอาเสียเลยในฐานะของนักแข่งที่เสียตำแหน่งตัวจริงไป แล้วหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ยังเสียตำแหน่ง mid lane และโดนโยกไปเป็นสำรองตำแหน่งป่าแทนอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นขาลงเลยสำหรับ Caedrel ในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ดีในฐานะตัวสำรอง มันก็หมายความว่าเขานั้นจะมีความกดดันน้อยลง และมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ Caedrel ได้เดินหันมา live stream ในช่วงเวลาว่างหลังการแข่งขัน จนเขาก็เริ่มมีฐานผู้ติดตามระดับหนึ่งด้วยความที่เป็นนักแข่งที่ชื่อชั้นยังเป็นรองคนเก่งๆในลีก พอมา stream แม้จะมีฐานคนดู แต่ว่ายอดผู้ชมก็ยังไม่ได้พุ่งทะยานสักเท่าไหร่ เพราะในแต่ละวัน Caedrel จะมียอดผู้ชมไลฟ์เนี่ยแค่ราวๆ100 คนเท่านั้น แต่ว่ามันก็เป็นก้าวที่ดีสำหรับการ live stream ในช่วงแรกๆ แถมใน scene e-sport เองตัวของ Caedrel ก็มีช่วงหนึ่งที่ถูกปล่อยตัวออกจากทีม และเขาก็ได้ออกมาใช้ช่วงเวลานี้ในการไล่แข่งทัวร์เล็กๆกับทีมรองทั้งหลาย โดยเขาแข่งกันเพื่อสั่งสมประสบการณ์ให้มากขึ้น และทำให้ตัวเองเคยชินกับความกดดันในการแข่งขัน จากนั้นเมื่อเข้าสู่ช่วงปี 2019 ความเปลี่ยนแปลงก็ได้มาถึงโซน EU จนได้ จากการแข่งขัน EU LCS ก็กลายมาเป็นลีก LEC หรือว่าลีกแฟรนไชส์ของเกม League of Legends และ Caedrel ก็ยังไม่ได้หมดโอกาสไปเลยเสียทีเดียว เพราะว่าเขาได้รับเชิญให้เข้าสู่ทีมอย่าง Excel Esport ในฐานะผู้เล่นตำแหน่ง jungle แต่ทว่าใน 2 ปีที่เขาแข่งขันกับทีม Excel ก็กลายเป็นว่าผลงานออกมาย่ำแย่อย่างมาก เพราะตลอดปี 2019 และ 20 ทีม Excel ไม่เคยติด top 5 ของการแข่งขันเลยแม้แต่ครั้งเดียว แถมฟอร์มการเล่นก็เหมือนกับทีมแจกแต้มประจำการแข่งขัน ซึ่งผลงานที่ไม่ดีบวกกับความกดดันหลาย ๆ อย่างที่ Caedrel ต้องเผชิญ มันก็ทำให้เขาตัดสินใจแขวนเมาส์ในปี 2020 และก็เลือกจะมาเป็น Analyst และพิธีกรร่วมในการพากย์การแข่งขันต่าง ๆ ของเกม League of Legends ซึ่งที่เขามาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ก็เป็นเพราะว่าช่วงหนึ่งเขาทุ่มเทการศึกษาแผนการเล่นต่าง ๆ และรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของการแข่งขัน เพื่อให้ตัวเองมีทักษะการเล่นที่ดีขึ้น แต่เมื่อเขาไม่ได้แข่งแล้ว ความรู้เหล่านี้จึงเหมาะสมที่อยู่บนโต๊ะของนักวิเคราะห์มากกว่านั่นเอง และในปี 2021 นี้เอง Caedrel ก็ได้ติดชื่อเป็นหนึ่งในพิธีกรของการแข่งขัน LEC 2021 อีกด้วย และงานนี้สำหรับ Caedrel มันก็ดูเหมือนว่าจะเข้าขากับเขาได้ดีเป็นอย่างมาก เพราะว่าแฟนคลับของการแข่งขัน e-sport เองอาจจะไม่ได้มีความรู้และเข้าใจการแข่งขันไปทั้งหมด ถ้าไม่ได้มีประสบการณ์ในเกมการเล่น League of Legends นะ แต่สำหรับ Caedrel เขาสามารถอธิบายการแข่งขัน เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นให้กับผู้ชมได้เข้าใจอย่างง่ายดายและมันก็ทำให้ Caedrel เหมือนกับจะกลายเป็นหนึ่งในนักพากย์ในดวงใจของผู้ชมหลาย ๆ คนอีกด้วย และด้วยความที่ผู้คนชื่นชอบแบบนี้ มันก็เลยทำให้ในการ live stream ของเขาในแต่ละครั้ง ผู้ชมที่ติดตามจากการแข่งขัน League of Legends ก็จะตามมาชม stream ส่วนตัวของ Caedrel อีกด้วย แถมผู้ติดตามของเขาเองก็เริ่มจะมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอาจจะเป็นที่ช่วงนั้นมันตรงกับช่วงล็อกดาวน์ส่วนหนึ่ง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Caedrel นั้นคือตัวคอนเทนต์ของจริงเลยล่ะครับ แถมการไลฟ์ส่วนใหญ่ของเขาก็มักจะเป็นการเล่นเกม League of Legends ใน rank เกมเป็นหลัก ซึ่งแน่นอนสำหรับคนที่ประสบการณ์ในการแข่งขันลีกสูงสุดของ EU มาแล้วถึง 2 ตำแหน่ง มันก็เลยทำให้การเล่น rank ของ Caedrel นั้นกลายเหมือนกับเกมทั่วๆไป เล่นแบบชิวๆพูดคุยกับคนดู แถมเขายังสามารถแก้ตัวจากความผิดพลาดที่ตัวเองเคยทำเอาไว้สมัยแข่งกับ H2K ได้อีกด้วย
Oh my god, I didn't cancel it!
อย่างไรก็ตามในฐานะนักพากย์เอง เขาก็สามารถทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงตลอด 3 ปีที่ผ่านมา เขาได้รับหน้าที่ตรงจุดนี้ แถมหนึ่งช็อตที่น่าจดจำสำหรับ Caedrel ในฐานะนักพากย์เลยก็คือ รอบชิงของ World 2022 เขาพากย์ร่วมกับกัปตันฟลาเวอร์และก็โคบี้ซึ่งก็มีโมเมนต์ไวรัลจากประโยคที่ว่ากูมา can he steal it
T1 didn't find a response. Guma, can he steal it? Guma will have to fire a hell
เมื่อกูมายูชิสามารถขโมยบารอน อย่างไรก็ดีหลังจากการวางมือแห่งนักพากย์และนักวิเคราะห์แล้ว ตัวของ Caedrel ก็ได้หันมาเอาดีด้านการ live stream อย่างเต็มรูปแบบ แถมสิ่งที่ผู้ชมชื่นชอบ นอกจากการเล่นเกมต่างๆในไลฟ์ของเขาแล้ว ก็คือการจัด Watch Party ในการแข่งขันต่างๆของเกม League of Legends จุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับ Caedrel คือรายการ World 2023 ที่จัดขึ้นในเกาหลีใต้ ซึ่งถือเป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่เขาสตรีมในฐานะสตรีมเมอร์ full-time ระหว่างการแข่งขันในครั้งนั้น วิดีโอในช่องของ YouTube ของเขามีมากถึง 3 คลิปที่มียอดวิวเกิน 1 ล้านวิว โดยคลิปที่มีผู้ชมมากที่สุดก็คือ Highlight Stream Watch Party ในแมตช์ T1 เจอกับทีม JD Gaming ในรอบ semi-final ที่มียอดวิวสูงถึง 2 ล้านวิว และนี่ก็เป็นกับจุดดึงดูดผู้ชมใน Twitch ที่ปกติจะดูช่องหลักของ Riot เวลามีแข่งขันต่างๆ ให้มาดูไลฟ์ของ Caedrel แทน เพราะมันมีทั้งความ entertain และก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเกม League of Legends พร้อมกัน แถมผู้ติดตาม Caedrel ก็เลยจะมีมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อก้าวเข้าสู่ปี 2024 แต่ในระหว่างการแข่งขัน Worlds 2023 นั้น มันก็มีเรื่องที่น่าตลกอยู่ไม่น้อย เพราะว่า Caedrel เป็นคนที่ชอบตัวของ TheShy ผู้เล่นตำแหน่ง top lane ของทีมเวยบอเป็นอย่างมาก ชนิดที่ว่าเชียร์ออกนอกหน้า เชียร์จนคนดูหมั่นไส้ และไม่พอเท่านั้น เจ้าตัวยังเชียร์ทีมนี้ ในขณะที่กำลังไลฟ์อยู่ในตึกออฟฟิศของ T1 หรือว่าคู่แข่งในรอบชิงของทีมนี้อีกด้วย แถมเจ้าตัวก็ยังทำเพลงเพื่อเชียร์ TheShy โดยเฉพาะออกมา เมื่อเชียร์เกินเบอร์แบบนี้ทาง T1 ก็เลยเชิญ Caedrel ออกจากตึกของ T1 เพราะว่าเขาเชียร์ทีมตรงข้ามนั่นเอง จากนั้น Caedrel ก็ได้โพสต์ข้อความช่วยเหลือวันเอ็กส่วนตัว ก่อนที่ในภายหลัง Riot ก็จะใจดีให้ Caedrel สามารถไลฟ์สดในพื้นที่การแข่งขันได้นั่นเอง อย่างไรก็ดีกลับมาในปี 2024 Caedrel ก็ได้มาเข้าร่วมสังกัด Fnatic ตั้งแต่ต้นปีในฐานะสตรีมเมอร์ และเขาก็ได้ทำการไลฟ์สด Watch Party การแข่งขัน LEC ตลอดฤดูกาล แต่ไม่พอเท่านั้น เขายังทำการไลฟ์สดนั่งชมการแข่งขันของลีกอื่นทั่วโลก พร้อมกับทัวร์กลางปีอย่าง MSI เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเมื่อการแข่งขัน World Championship 2024 มาถึง ตัวของ Caedrel ก็สามารถทำสถิติที่ตัวเองไม่เคยทำได้มาก่อน โดยการมียอดผู้ชมในช่วง peak สูงสุดกว่า 370,000 คนด้วยกัน แถม live stream Watch Party บางส่วนเอง Caedrel ก็สามารถทำยอดผู้ชมได้มากกว่าช่องหลักของ Riot Games อีกด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นการการันตีว่าคอนเทนต์ของ Caedrel นั้น มักจะได้รับความนิยมจากผู้ชมอยู่เสมอ แถมความ entertain ในการแข่งขัน Worlds ที่เขาส่งต่อให้กับคนดู มันก็สนุกตื่นเต้นไม่น้อยกว่าช่องหลักของ Riot เลยล่ะครับ นอกจากนี้ใน commu ของ Caedrel เองก็เป็น commu ที่มีคุณภาพ ทุกคนพร้อมจะพูดคุยกันอย่างมีเหตุมีผล แถมเวลาพวกเขานั่งชมไลฟ์ของ Caedrel แล้วเกิดช็อตฮาหรือว่าช็อตว้าวๆขึ้นมา คนดูก็พร้อมจะสแปมข้อความ XDD emote หรือว่า emote ที่เป็นตัวหนูนั่นเอง และนี่ก็เลยทำให้ Caedrel ได้สมญานามอีกอย่างว่า Rat King ไม่พอเท่านั้น culture ของ Caedrel ก็กลายเป็นที่รู้จักในหมู่ commu เกม League of Legends ทั่วโลก แถมลีกอย่าง LCK และ LPL ก็เคย call out ชื่อของ Caedrel กันมาแล้ว ในตอนที่ Caedrel เชียร์ทีมเวโบอย่างออกนอกหน้า มันก็เหมือนจะโดนใจชาวจีนด้วยเหมือนกัน จนมันทำให้ข่าวการโดนไล่ออกตึก T1 ของ Caedrel ขึ้นอันดับ 4 ข่าวยอดนิยมในช่วงเวลาของเวยบออีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อทางแชทรู้ว่า Caedrel สามารถพูดภาษาสเปนได้ แถมยัง speak คล่องเหมือนกับเจ้าของภาษา จู่ๆมันก็มีคนดูไลฟ์เรียกชื่อของ Caedrel ว่าเปโดร และดูเหมือนว่า Caedrel จะชื่นชอบชื่อนี้มาก จนถึงขั้นนำมาตั้งเป็นชื่อ subreddit ของตัวเอง ในชื่อว่าเปโดรปีโป้เลยด้วย
Fui a ver la del Hobbit al cine y me quedé dormido en serio. La película era muy larga, se hizo pesada, tenía el ritmo, pero muy, muy lento.
นอกจากนั้นแล้วแฟนคลับของ Caedrel ก็ยังชื่นชอบในตัวของเขาขั้นสุด ถึงขนาดยอมลงทุนลงแรง วาดการ์ตูนมังงะ ที่มีเนื้อเรื่องล้อเลียนตัวของ Caedrel ออกเผยแพร่บน subreddit ด้วยคุณภาพที่คับแก้วแบบนี้ มันก็เลยส่งผลให้ Caedrel ได้รับรางวัล Community Leader of the Year จากงาน eSport Award ในปี 2024 แถมยังพ่วงด้วยตำแหน่ง Best MOBA Streamer จากงาน Streamer Award อีกด้วย ไม่พอเท่านั้นในเดือนตุลาคม 2024 Caedrel ก็สามารถยกติดตามใน Twitch ได้มากกว่า 1 ล้านคนได้สำเร็จ เรียกได้เลยว่าปี 2024 เนี่ยคือปี Golden Time ของ Caedrel อย่างแท้จริง แต่มันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะว่า Caedrel เองก็ยังสามารถทำ challenge ตัวเองอีกครั้ง ด้วยการตั้งทีม e-sport ขึ้นมาในชื่อ Los Ratones อันเป็นทีมที่รวมอดีตนักแข่งเกม League of Legends และก็สตรีมเมอร์ฝีมือระดับท็อปมาอยู่ในทีมเดียวกัน โดยใช้ชื่อทีมว่า Los Ratones ที่มีความเชื่อมโยงกับฉายา Rat King ของ Caedrel และทีม Los เองก็สร้างผลงานมาได้อย่างน่าประทับใจ จากทีมที่โดนตราหน้าในตอนแรกว่าจะไปรอดหรือเปล่า ไม่ก็เป็นทีมที่สร้างขึ้นมาเอาฮาแต่ทว่าในตอนนี้ Los สามารถคว้าแชมป์ไปได้แล้วมากถึง 5 รายการรวดติดต่อกัน แถมกลับมาที่ตัวของ Caedrel เอง เขาก็กลายเป็นสตรีมเมอร์ที่มียอดชั่วโมงรับชมมากที่สุดในแพลตฟอร์ม Twitch ประจำเดือนมีนาคม 2025 โดยยอดการรับชมก็แซงหน้าสตรีมเมอร์ชื่อดังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Asmongold Keiso และก็ kaicenat อีกด้วย จากความสำเร็จทั้งหมด Caedrel ก็ได้ให้คำนิยามของตัวเองเอาไว้ว่า เขาเป็นนักแข่งที่ล้มเหลว แต่ก็เป็นคนที่พร้อมจะก้าวข้ามทุกขีดจำกัดของตัวเอง ถ้าเส้นทางหนึ่งที่เขาเลือกมันล้มเหลว หรือไม่สามารถไปต่อได้ เขาก็จะหาเส้นทางใหม่ เส้นทางที่ตัวเองจะไปได้ไกลเกินกว่าขีดจำกัดจะห้ามเขาเอาไว้ได้ ซึ่งเรื่องราวของ Caedrel มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ถึงแม้ตัวเองจะไม่สำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่ว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็ยังมีแนวทางอื่นให้เราได้ค้นหาและลองทำมัน ซึ่งไม่แน่เราอาจจะได้เจอกับสิ่งที่เรารัก อันสามารถสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับเราได้ในอนาคตนั่นเองล่ะครับ และเพื่อนๆล่ะมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ซึ่ง Caedrel เองเนี่ยก็เป็นสตรีมเมอร์ที่สร้างทีมอย่าง Los Ratones ขึ้นมา และเราก็ได้ทำประวัติของทีมนี้เอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ